จัดหนักจัดใหญ่ให้กับลูกศิษย์คนสนิทอย่างเสี่ยอาร์มนะคะที่ประสบความสำเร็จจากการมาสักลายมือเศรษฐีที่บ้านบารมีกันแบบจุกๆเลยทีเดียวสำหรับอาจารย์หญิงบ้านบารมีสักลายมือไพ่ยิปซีเปลี่ยนเบอร์มงคลที่ได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดนะคะพร้อมเค้กเซอร์ไพรส์ก้อนโตที่มีเงินจำนวน 100,000 บาทซ่อนไว้ในเค้กนะคะให้กับเสี่ยอาร์มไปเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาพร้อมด้วยการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะให้กับลูกศิษย์แล้วก็คนสนิทมากมายโดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทกลีลินนะคะท่านขจรศักดิ์ประดิษฐานนะคะหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติสารวัตรยงประยงนะคะแล้วก็คนดังอีกมากมายต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ยังไม่บอกเดี๋ยวรอดูแน่นอนว่ามีใช่ไหม
เรา มันสไปก็คือสไป
แน่นอน
แน่นอนว่ามีเซอร์ไพรส์แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรใช่ไหม
ว่ามีเซอร์ไพรส์
ก็บอกก็ได้ค่ะจริงๆแล้ว
ม
จริงๆแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือว่าวันเกิดคุณอาร์มเราต้องเซอร์ไพรส์คุณอาร์มใช่ไหมคะวันนี้ก็แค่บอกลูกศิษย์ลูกหานิดๆหน่อยๆก็มากันขนาดนี้คุณอาร์มก็ตกใจไม่กล้าพูดใหม่แต่สิ่งที่ว่าคุณอาร์มเซอร์ไพรส์กับช็อกกว่านี้อีกก็คือนาฬิกาปาเต้2,490,000 ค่ะ
อบกี่ล้าน อ่า
โอ้ยวันเกิด
มาแล้วมา
เกิด
เสี่ย
แล้วมา
วันเกิด
อาร์ม
แล้วมา
ค่ะ
ให้
แล้ว
นี่คือตื่นเต้นมากปกตินี้เขาจะตื่นเต้นกว่า
วันเกิดใครแน่
กลายเป็นว่ามอบนาฬิกาให้
โอ
ก็เลยตก้ใจอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพูดอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ใครมอบให้ใครนะพูดอีกขยายอีกทีนึง
อ่ะ คือเสี่ยอาร์มเป็นคนมอบให้ใช่ไหมคะ
ใครมอบให้ใคร
ใช่ค่ะคุณอามก็คือคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์บ้านบารมีนะคะที่เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตเปลี่ยนนะคะแล้วก็สักลายมือเศรษฐีคุณอามปังมากตอนนี้คุณอามรับงานก็ระยะเวลาประมาณ2ปีได้มาประมาณ30กว่าล้านก็เลยเซอร์ไพรส์นาฬิกาอาจารย์แค่1เดือนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ในฐานะนะคะก็ อาจารย์หญิงนะคะก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทมหามงคลฟิล์มแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของงานรางวัลตรีเทพทองคำที่จะมีวันที่30ตุลาคมนี้นะคะก็เลยต้องมาร่วมค่ะไม่มาไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นที่ปรึกษาใหญ่ของเราเลยแล้วก็วันนี้ก็ต้องแบบขอ แสดงความยินดีเสี่ยอาร์มนะคะที่ว่านอกจากจะปังแล้วก็ดังแล้วก็ โหเขาเรียกว่ามหาศาลเพราะว่าอีรู้จักเสี่ยอาร์มมาตั้งแต่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแล้วแบบเห็นเลยว่าช่วงเวลาประมาณปีเดียวเนาะ พลิกแบบปุ๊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 บด้วยแบบ บารมีจริงๆบ้านบารมีสมชื่อค่ะ
อ่ะด้วย
ก็รู้สึกยินดีกับบ้านบารมีด้วยนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารู้จักหญิงตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เปิดเป็นบ้านบารมีนะครับแล้วก็พอเห็นหญิงทำศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนตัวเลข สักลายมือแล้วก็ดูดวงแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงต่างๆคนนี้ก็มาแสดงความยินดี แล้วก็ที่เนี้ยจะเป็นสถานที่ที่เราจะใช้ถ่ายละครเรื่องต่อๆไปของทางบริษัทค่ายมหามงคลฟิล์มด้วยรู้สึกจะมีคิวที่สิงโตเดอะสตาร์จะมาถ่ายที่นี่ด้วยนะครับก็
ใช่ในวันที่ 1 ตุลา
1 ตุลาคมนี้ก็จะมีน้องสิงโตเดอะสตาร์จะมาถ่ายละครที่นี่เนี่ยเรื่องพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลานะครับซึ่งเป็นละครเรื่องเด็กระลึกชาติได้ แล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ยคุณหญิงก็จะมาเล่นเป็นน้องเป็นพี่สาวของคุณสิงโตในเรื่องด้วย ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงให้บ้านบารมีนั้นมี power แล้วก็มีพลังเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นด้วย ก็ขอฝากละครของค่ายมหามงคลฟิล์มไม่ว่าจะเป็นละครเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมด แล้วก็ละครเรื่องเกี่ยวกับพรหมลิขิตเหนือกาลเวลาแล้วก็ยังมีสุดฟ้าที่ปลายรุ้งด้วยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้น มันเหนือคำว่าปาฏิหาริย์นะคะ เพราะว่าชีวิตก็ไม่เคยคิดนะคะว่าจะมาอยู่ในจุดตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของพลังแห่ง ตัวเลขนะคะ ถามว่าเชื่อไหมเรื่องของเบอร์โทรไม่เคยเชื่อ แต่วันหนึ่งเราหมดไม่เหลืออะไรเลย หลังจากที่เราเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะชีวิตก็พลิกแบบ เหนือความคาดหมายอะค่ะ ก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้ ก็เลยเอาความรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือหลาย ๆ ท่านต่อไป พอมาเจอเรื่องของปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่องสักลายมือระยะเวลาแค่ 9 เดือน ชีวิตก็พลิกได้อย่างที่เหนือความคาดหมาย เหมือนกับเบื้องบนให้เราได้มาช่วยเหลือคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน การเงินความรักนะคะ และวันนี้สิ่งที่มาอยู่จุดนี้ มันภาคภูมิใจโดยการที่ว่าสร้างลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะคะ วันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ตั้งใจ แค่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณอาร์มที่คุณอาร์มชีวิตพลิกเพราะเรื่องของเบอร์โทร และก็วันนี้ที่เหนือความคาดหมายอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือมีลูกศิษย์สองท่านที่อยู่ใกล้ๆอาจารย์ ก็คือหมายความว่า แย่มากในระยะเวลาแค่ 5-6 เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่อาจารย์เปลี่ยนเบอร์ หลังจากที่สักลายมือเศรษฐีอาจารย์นะคะชีวิตสองท่านนะคะ ก็คุณฟ้านะคะ แล้วก็คุณแนนได้ทุกอย่างเกินความคาดหมาย10 กว่าล้าน เกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์นะคะ ตั้งแต่ที่เข้ามาบ้านบารมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวฟังจากปากของสองท่านได้เลยค่ะ
หนูค่ะหนูอะค่ะทำธุรกิจตอนนี้ทำแบรนด์อาหารเสริมอยู่ตอนแรกก็คือไม่ได้คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้พอแบบว่าตอนนั้นน่ะค่ะคือเห็นพี่หญิงในเพจซึ่งเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนน่ะค่ะเห็นพี่หญิงในเพจหนูก็เลยลองทักหาพี่หญิงดูเหมือนตอนนั้นน่ะหนูรู้สึกว่าหนูมีความทุกข์มากตอนนั้นคือหนูโดนโกงไปเยอะอะค่ะโดนโกงเงินไปเยอะก็เลยแบบด้วยความที่ว่าเราทุกข์เราก็เลยโทรหาพอโทรหาแม่ก็บอกว่า พรุ่งนี้มาหาแม่นะลูก แล้วแม่จะเปิดทางแม่จะชี้ทางให้หนูให้หนูได้พ้นจากตรงนี้ไป ตอนเนี้ยคือหนูอะเหมือนแบบ ทุกข์มากใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอะคือณตอนนั้นคือหนูแบบ ขนลุกไปทั้งตัวค่ะตอนที่พี่หญิงทักหนูแล้วหนูก็ให้คือให้เบอร์โทรไปอะค่ะพี่หญิงก็ทักแล้วก็ทักแม่นทุกอย่าง จนหนูเลยต้องมาหาพอมาหาปุ๊บหนูทำการสักลายมือแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ตอนแรกเปลี่ยนเบอร์มังเป็นเบอร์หงส์ก่อนค่ะ แล้วทีเนี้ยพอ พอสักพักประมาณ3เดือนเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นหนูก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเบอร์มังกรตอนนี้ก็คือแบบก็ดีมากล่าสุดก็เพิ่งได้รถคันใหม่มาเพราะแบบ ได้อะไรมาแบบฟลุกๆอะค่ะหนูบอกว่าหนูขอให้ได้อะไรมาแบบฟลุกๆหนูก็ได้อะไรมาแบบฟลุกๆจริงๆค่ะ
ค่ะคนนี้ล่ะคะ
ค่ะก็คือ ของฟ้านะคะก็คือฟ้าโดนเชิญไปงานพรมแดงแล้วก็คือในนามของนางงามอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอแม่หญิงเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยสวยสะดุดตาแล้วดูออร่าขนลุกมากก็เลยแบบอยู่ๆเหมือนโดนพลังลี้ลับ เดินไปหาแม่อะทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันแล้วไปทักว่าแม่คะแม่คือพระเมตตาอุมาเทวีหรือเปล่าแล้วแม่ก็จ้องหน้าแบบ พยักหน้าแค่เนี้ยค่ะแล้วก็ยื่นนามบัตรให้แล้วเราก็แยกย้ายกัน ก็เลยแบบติดต่อกันผ่านนามบัตรแล้วก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านบารมีที่เนี่ยค่ะแล้วก็แม่ก็ดูเบอร์มือถือให้แม่บอกว่าเบอร์อะใช้เบอร์นี้ยังไงก็ไม่รวยนะเราก็ว่าเออจริงงานเรารับงานการแสดงงานโฆษณางานรีวิวสินค้าด้วยเราก็เงียบๆช่วงสถานการณ์โควิดเกือบ2ปีเนี้ยแทบไม่มีงานเลยค่ะก็แม่บอกว่าเปลี่ยนเบอร์สิเบอร์หงส์หรือเบอร์มังกรดีเราก็บอกว่าเปลี่ยนทั้งทีก็เอาเบอร์มังกรไปเลยค่ะแม่ แล้วแม่ก็แนะนำให้สักลายมือเศรษฐีพอสักลายมือเศรษฐีนะคะ Modeling งานการอะไรก็แบบติดต่อเข้ามาเยอะมากแล้วก็การเงินการอะไรก็แบบโอ้โฮเงินเข้ามารัวๆมากเลยค่ะตรงนี้คือแบบขนลุกจริงๆว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะมันไม่น่าเชื่อเลยอะแต่ก็ต้องเชื่อคือเพื่อนๆเนี่ย inbox มาเต็ม ทางคู่ค้าหรือว่าทาง Modeling ทางอะไรก็ติดต่อเรามาซึ่งก่อนหน้านี้นี่คือเงียบไปเลยนะคะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องเชื่อมากแต่ว่าคือตอนเนี้ยคือเชื่อสนิทใจเลยค่ะก็แบบไปแนะนำเพื่อนๆมาหาแม่หญิงเนี่ยค่อนข้างหลายคนแล้วกลับไปก็ดีมากๆเลยค่ะก็เลยอยากฝากไว้ว่าลองมาหาแม่หญิงดูนะคะแม่หญิงเนี่ยเมตตาแล้วก็เป็นคนใจใหญ่ใจนักเลงใจดีมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ติดต่อได้ทางเฟซทางไลน์ทางเพจและก็ทาง YouTube ค่ะ
เพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไร
เพจชื่อบ้านบารมีสักลายมือเศรษฐีอาจารย์หญิง YouTube บ้านบารมีสักลายมือเศรษฐีอาจารย์หญิงค่ะ แล้วก็ช่องทางไลน์แล้วก็ ข้อมูลที่ให้ไว้ทางเพจค่ะค่ะโทรเข้ามาตองคิวก่อน แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ ทักมาในไลน์ก่อนก็ได้ค่ะ และอาจารย์จะทยอยติดต่อกลับไปด้วยตัวของอาจารย์เอง 099-269-9978 ID ไลน์ค่ะ แล้วก็ ทุกวันนี้ อาจจะช้านิดนึงนะคะ ที่อาจารย์จะต้องติดต่อกลับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เยอะมาก ทุกวันนี้เปิดตั้งแต่9โมงถึงตี 4ค่ะ อาจารย์นอนตี 4นะคะ เพราะอาจารย์ต้องดูออนไลน์ต่างประเทศด้วยเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ยิปซีค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงจากผู้ชายที่ประสบความสำเร็จที่ไม่เคยเชื่อเรื่องของตัวเลขและลายมือเลย หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตพลิกอย่างปาฏิหาริย์และมีคนติดตามกันค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงของคุณเอ็มนะคะ เดี๋ยวเจอคุณเอ็มนิดนึงค่ะ เชิญเลยค่ะคุณเอ็มนี่คือลูกศิษย์เอกนะคะ
ครับผม
คนนี้ที่ประสบความสำเร็จแบบ ไม่น่าเชื่อจากที่ช่วงโควิด
ครับ
รถโดนยึดขับรถหนีไฟแนนซ์
ครับ
นะคะบ้านเช่าโดนตัดน้ำตัดไฟ แล้วก็มาอาศัยที่บ้านบารมีหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์และก็สักลายมือไปชีวิตเป็นอย่างไรบ้างฟังเลยค่ะ
ก็ ซื้อที่ มีโรงงานใหม่ครับตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็ดีขึ้นมากเลย หลังจากสักมา10 วัน เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาแล้วก็ ทุกวันนี้ ไม่อยากจะพูดเลยว่า มีกิน แล้ว ทุกอย่าง ราบรื่นหมดครับผม
โรงงานก็อยู่ใกล้ๆนะคะกำลังสร้างอยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะแล้วดูในคลิปใน YouTube ได้
ครับ
นะคนติดตามเยอะมากเพราะจากชีวิตจริงที่ไม่มีอะไรเลยทุกวันนี้มีรถมีบ้านมีทุกอย่างไม่ต้องขับรถหนีไฟแนนซ์แล้วค่ะแล้วก็ซื้อคันใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม อันนี้เรื่องจริงครับผม
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
ครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากพลิกชีวิตให้ดีขึ้น สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage นะคะบ้านบารมีสักลายมือเศรษฐีบ่ายคุณหญิงได้เลยนะคะ